มันช่วยกันน้ำกระแทกได้
โอ้โหนี่ก็อุ้ยเรือสองลำนะพี่ เรือสวยด้วย
ลองดู
ซ้อนกันด้วย
โอ้ไม่ได้รถคุณสมชายนี่แย่เหมือนกันนะเนี่ย
สวยนะเนี่ย
ไม่ใช่เก่ง
โอ้ท่วม
สมชายจะข้ามไอ้นู่นเลยออกเพอร์เฟกเลยก็ได้ ถ้าออกเพอร์เฟกช่วงที่มันสั้นช่วงน้ำอ่ะ พอข้ามเพอร์เฟกไปแล้วมันจะไม่มี
ยอมลงเข้าครับ ถึงหน่อย
ไม่เป็นไรไป
ค่อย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 
ขยะลอยแล้ว
ค่อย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  นี่เนี่ยขายอะไรขยะลอยเนี่ยผมน้ำสูงเท่าเอว ไปอย่างนี้วัดใจเหมือนกันนะไม่รู้เป้าหมายน้ำลึกขนาดไหน คันนี้น่าจะทิ้งได้แล้วมั้ง
อ๋อไม่มีเขาทิ้งแล้วจอดทิ้งนาน
ใช่ไหม ทำไมเขาไม่ลากไปให้อู่เลยนะ
จอดทิ้งนานแล้วเป็นหลายสิบปี
เอาให้คนอื่นที่เขาไปทำเองได้คนที่มันอยากจะได้ ค่อยๆหน่อยลูกพี่เราค่อยๆหน่อย
พูดไม่ได้หรอกอย่างนี้มันก็ต้องอย่างนี้พูด
แล้วที่เราพูดมี
ผมเห็นคุณใส่สปอร์ตผมก็เลยใส่สปอร์ต
พูดเป็นเราพูดแตกต่าง เรือ โอ้ใจถึง
ไม่รอดหรอก
ใจถึงว่า
เอาขยับไปเลยครับเดินลุยมาเลย
รอเรือดีกว่าครับรอรถ
ถอดรองเท้าถอดรองเท้า วินสุดมือน้องขึ้นมาหน่อย เหยียบตรงนี้เลย เกาะนี่ เกาะ เอาละ
เดี๋ยวได้
เฮ้ยรองเท้าหลุด
เอาแล้วเอาแล้ว
แม่มาให้หน่อย
เย็นใจเย็นใจเย็น
ขอบคุณค่ะ
ไป
ไปเลยค่อยๆค่อยๆ อย่างนี้เลย น้ำมันเข้าท่อแล้ว
อ๋อมัน
ครับค่อยๆไปเลย
เร่งเครื่องหน่อยก็ได้
ค่อยๆหน่อยเร่งเครื่องหน่อยมันน้ำเข้าท่อแล้ว
ดับไปแล้วกันเนี่ยเมื่อกี้
ดับแล้วเหรอ
ไม่ไหว ลูกน้ำมันเยอะเกิน
ไม่ใช่มันเข้าไอ้ยังไงนะมันสูงกว่าคาบูแล้วอ่ะ
ไม่ไหว
เสียรถเฉยๆเนี่ย
เดี๋ยวกลับยังไงไม่กลับแล้วออกแล้วไม่กลับแล้ว
เดี๋ยวโบกรถ
เอาเร่งเครื่องออกนะเร่งเครื่องหน่อยนะลูกพี่เข้าท่อแล้ว เบิ้ลหน่อยเบิ้ลหน่อย ลามเลยมันเข้าเครื่อง
เดี๋ยวมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่มันต่ำอ่ะแล้วเดี๋ยวค่อยไปเร่งเครื่องเอาตรงนู้นอ่ะข้างหน้า
ว่า น่าจะต่ำสูงขึ้นนะเนี่ย
ต่ำลง
ฮะไม่น้ำสูงขึ้นนั้น
ดูขอบ ดูไอ้ที่
สูงหรือต่ำ
อ๋อไม่ใช่เว้ยดูไม่ได้เพราะน้ำมัน
ซึมเนี่ยเก็บน้ำ
ไม่ใช่เนี่ยมันกระเพื่อม
อันนี้มันอมน้ำด้วย
นะไม่ถึงรอยที่เราเข้ามาใช่ป่ะ
นี่ต่ำขนาดนั้นเลยเหรอ
อ้าวดูสิดูรอยดิ
ใช่เหรอ
ใช่
มันอมน้ำนะมันกระแทกกันนะปะทะนะ
ดูเห็นป่ะน้ำเวลาน้ำกระเพื่อมมันยังไม่ถึงรอยเดิมที่เรา
ดูพี่น้ำสูงกว่าพี่
ฮะ
สูงกว่า ดูดิ ถึงบันไดตรงนู้นถึงบันไดเมื่อกี้
พูดให้กำลังใจคนขับหน่อยดิ
ไม่ได้ยินไม่ได้ยิน ไม่ได้ยิน โอ้ยแต่คันนี้มาได้เราก็
โอ้ยจะตาย
เขาจิ๊บนะ
เรา มีแล้ว
พอๆกันแหละ
แต่เขามีเทคนิคในการขับ เฮ้ยอย่าไปเฉียวเขาดิ
ค่อยๆค่อยๆ ไปเบาๆเรื่อยๆไปเบาๆอย่าชะลอ เดี๋ยวดับ
ไปครับไปค่อยๆไปครับ นั่งแพไปปากซอยกี่บาทครับ
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆลูกพี่
ดูแล้วว่าดูไม่ถึงเสา
ตรงนู้นน่ากลัวตรงนู้นเข้าข้างแยกอ่ะ
ตรงทางตรงนั่นดูให้แต่ทางตรง
บ้านหลังไหนที่บ้านหลังนั้นเลยที่ว่า ใช่ปะไหน
นี่รอดหรือยังเนี่ยรถเนี่ย
ค่อยๆค่อยๆ
เลยครับไปเลยครับ
ทุกอย่างให้เดินทั้งหมดน้ำ
ดูว่ามันแค่ไหนเนาะ
ดำเนินการ
เนี่ยนะการทรายอย่างดีมันก็ยังซึมมันซึมเข้าไป
เพิ่มขึ้นไหมพี่ เพิ่มขึ้นไม่ได้
พรุ่งนี้จะลดลงแล้ว หวังไว้หวังไว้
หวังไว้หวังไว้
หวังว่าพรุ่งนี้มันจะได้ลดลง
ปลอบใจตัวเอง อันนี้ตรงนี้อะไรเป็นเรือแน่
คือโกะอย่างเงี้ยโกะแบบไม่มีหลักการโกะแบบไม่มีอะไรเลย
เดี๋ยวต้องดับนะเห็นกันกี่คน ไหนมันดับแล้วกัน สำคัญดับที่ลำบากเลย ไปอาบน้ำอีกรอบ
แถวนี้ได้อาบน้ำอย่างแอร์ตูมมันเลย
นี่ฮะตายเอาถุงมาสอบกระสอบใส่เลยครับอาจารย์เนี่ย
อือหือ ถ่ายรูปแล้วก็สัมภาษณ์ที ตอนนี้กำลังล่องเรือออกจาก
อ้าว
บัวขาวนะครับกำลังจะออกปากซอย เนี่ยจังหวะมันเนี่ยถนนเนี่ยระดับนี่เนี่ยที่จะเท เนี่ยที่วางท่อใหม่เนี่ย
อ๋อ
เนี่ยเขาวางกำลังทำเลย
อืม
ไม่ทันฝนไม่ทันน้ำ
ทำก็คันนี้ก็พวกพี่ก็หนัก
ยกกันเท่านี้
พวกพี่ก็หนักดิ
บ้านเราก็เลยต่ำ
เออ ก็หนักเลยนะครับ ทีมมารับกลับก่อน
หยุดเบิ้ลเครื่องสัก ทีนึงก็ได้
นี่น้ำแห้งลงน้ำลดลง
ตรงนี้
เมื่อกี้เรามาตรงนี้มีน้ำ
เออใช่
ลดลงน้ำลดลง
เอาเร่งเครื่องสัก2-3
ทำรถลง
นาที ไปก่อนไปก่อน
ยังฮะ มันสูงกว่าหน่อย
ตรงนี้แล้วเราเอาเราเข้าบ้านได้เลย
ก็มันรถตรงนั้นเมื่อกี้มันเต็มนี่หมดเลย
ลดลงตรงนี้เมื่อกี้เต็ม
สูบ
ไหนอ่ะสู
สูบจริงๆสูบปั๊ม ที่เรานั่งในรถมาไม่ได้
เมื่อกี้เรายังไม่เห็นพื้นเลย
กลับมาเมื่อวันเสาร์ที่เสาร์กลับมาบ้านมาทำทันก็แต่น้ำเข้าแล้วก็เลยกลับมา ทุ่มกว่าเกือบทุ่มอ่ะมาถึงเนี่ย ดับเฉยเลยอ่ะ
แล้ว
เนี่ยน่ากลัวเนี่ย
รถไหน
เนี่ยผมมาดับอยู่หัวโค้งเนี่ยก่อนถึงหัวโค้งนี่นิดนึง
รถอะไรพี่
รถเก๋งผมอ่ะ
ไอ้คอนอ่ะโอ้ยใจถึงว่ะพี่
แม่งไม่ใช่ปกติอะผมจะเข้ามาผมต้องเปิดแก๊สวิ่งใช่ไหม
เออ
ไอ้ไม่ใช่เปิดน้ำมันทีนี้ดันเข้ามาดันไม่ได้ทันเปิดน้ำมันลืมขับเพลินมาหน่อยขับแก๊สเข้ามาไง พอเข้ามาถึงตรงนี้วอดดับทีนี้ทำไงล่ะ
พวกทำไง
ว่าเข็นดิ เข็นจากตรงนี้แล้วพอตรงนี้มันจะมีเนินนิดนึงนะก็มีคนมาช่วยเข็นขึ้นไปแล้วก็ขอเขาพ่วง ดับเพราะว่าไฟมันขึ้นจนหมด พ่วงดับสตาร์ท
มันใช้ได้ไหม
อยู่ประมาณเกือบ5 นาทีสตาร์ท ขับต่อเพราะเขาไม่ได้มีไฟฟ้า ติด สตาร์ทน้ำมันพอติดเสร็จต้องขับเข้ามาในบ้าน ไปดูไปทำอะไรเสร็จขับออกเลยคืนนั้นไม่ได้นอนบ้านนอนอะไร ก็ขับไม่กลับเครื่องมือแล้วก็ออก โปรเจกต์ขับออกอ่ะ
ได้ไม่ได้ฟังไม่มี
ก็ไปก็ ข้ามไปเลยแต่ก็จะไปดับตีสะพานมันมีสะพานข้ามคลอง
น้ำมันเข้าเดิมเหรอ เข้าเดิมครับ
ก็บางคนไป ก็ต้องถึงงานค่าไอ้ร้านให้เขา จะมี อะไรเป็นไรน้องมีส่วนด้วย ตรงนี้พี่เรารู้สึกวันช่วงกลางวันพี่ช่วงที่ แค่นี้ผมทำเขาได้ เออไม่เลยไม่เลย นี้เบาละตรงนี้จะ ครึ่งสองพอละครึ่งอยากให้ตรงแล้ว
วิ่งตัวเล็กวิ่งเลย
น้ำไล่ มีพวกนี้ตีกับตองด้วย